เร็วขึ้น
โอเคครับ ว่าตามผมนะครับ Just speak follow me to make merit to Pra tha Chaehang Pagoda. โกเสยยะทะชักขะปัปพะเต สัตตะมะโนรัมเม พุทธเกสาธาตุปะติตะทิตา อหังวันทามิสัพพทา อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดับสถานอยู่บนทะชักขบรรพตแห่งเมืองโกสัย อันเป็นที่รื่นรมใจ ของชนทั้งหลายโดยประการทั้งปวงในกาลทุกเมื่อแล สาธุ Thanks for watching.